เอาบ่ กว่าสิเข้าใจความหมายของคำว่าธรรมได้พอแฮงเด้เนาะ ถ้าบ่ฟังอยู่เรื่อยๆ ต้องอาศัยการได้ยินได้ฟังอยู่เรื่อยๆ แล้วก็เปรียบเทียบกับประสบการณ์จริงชีวิตจริงกับคำที่เพิ่นแสดง สิว่าสิเข้าใจได้ ตั้งแต่คำว่าทานนี่ก็พอแฮงแล้ว ทานดับทุกข์กับทานเพิ่มทุกข์จั่งซี้ก็ยังบ่ทันเข้าใจเนาะ ตามธรรมดาคนเฮ็ดอิหยังก็แล้วแต่ ต้องมีผลประโยชน์ ต้องมีสิ่งที่แลกได้มาจั่งอยากเฮ็ดเนาะ บัดนี้เวลาเฮามาทานก็คือกัน ก็เลยทานแล้วก็ต้องมีสิ่งแลก ก็คือว่าอธิษฐานขอนั่นขอนี่นั่นเอง มันเลยเป็นการทานเพื่อการเพิ่มทุกข์ บ่แม่นทานดับทุกข์ การทานที่ถูกต้องในความหมายของพุทธศาสนาก็คือว่าทานนี่เพื่อการดับทุกข์ การให้เป็นการสื่อสารที่ดีที่สุดของหมู่มนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย แล้วก็คำว่าการให้หรือบุญที่มันสิเกิดขึ้นบัดนี้ก็แปลว่าความสงบเย็นอันเกิดจากการให้ น้อมสื่อเข้ามาข้างใน ข้างในคือหัดสละความยึดมั่นถือมั่นที่เคยมี หัดสละความยึดมั่นถือมั่นเด้ ตอนแรกมันก็ยึดมั่นถือมั่นกับวัตถุสิ่งของต่างๆ ข้าวอาหาร ยารักษาโรค เครื่องนุ่งห่ม และที่อยู่อาศัย หรือวัตถุสิ่งต่างๆ นี่ มันก็เป็นของกู ของกู ของกูไปเบิด ต่อมาหัดสละคำว่าของกูนี่ออก เพื่อน่ะ น้อมเข้าสู่ภายใน สิ่งที่หามาโดยความยากลำบากของตน แล้วก็เข้าใจว่าเป็นของตนอีกอันหนึ่งจั่งซี้ กว่าสิถึงความรู้สึกทางใน ในการปล่อยวางได้ ถึงขั้นว่าทานนี่ก็ถึงการดับทุกข์โดยบ่เข้าไปยึดในรูปร่างกาย ในเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณของเจ้าของได้ โอ้ ยาก ถ้าบ่มีอาศัยการฟัง การเสียสละเรื่อยๆ เลยว่า ถ้าทานที่ตามปกติแล้วคนสิขอ ทานเพิ่มทุกข์ คือทานแล้วอธิษฐานขอสิ่งนั้นสิ่งนี้สารพัด <coughs> ทีนี้เฮา ถ้ามันตรงตามจิตเจตนาของคำสอนเพิ่นคือว่าทานนี่เป็นการดับทุกข์ แล้วก็ทานนี่เป็นเครื่องประดับจิต เป็นเครื่องประดับจิตเพื่อให้เกิดปัจจัยในการปล่อยวางคือพระนิพพานนั่นเอง คนมันชินในการขอแล้ว ถ้าจะขอ หากบ่แม่นขอ เรียกว่าอธิษฐาน ตั้งจิตแต่ว่าขอทานที่ข้าพเจ้าเนี่ย จงเป็นปัจจัยข้าพเจ้าได้ถึงซึ่งพระนิพพานเถิดซะ เอาหม่องมันดับ ที่นี่เอาหม่องมันดับ ทีนี้คำว่าศีล ศีลก็เป็นทาน ศีลก็เป็นจาคะ ยิ่งกว่าทานวัตถุอีกเด้ ทานการฆ่าสัตว์ ทานการลักทรัพย์ ทานการประพฤติผิดในกาม ทานการโกหก ทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตและทรัพย์สิน ทานการดื่มสุราเมรัย เพื่อเฮ็ดให้เจ้าของเป็นคนง่อยเปี้ยเสียขา บ่มีสติ ผิดถูกก็บ่ได้รู้ละ ในขณะที่มันบ่มีสติแล้ว <coughs> มันก็อยากด่ากันก็ด่า อยากฆ่าสัตว์ก็ฆ่า อยากแทะเล็มโลมผู้ใดก็เฮ็ดไป นั่นแหละ นี่ตั้งแต่ทานนี่เฮาก็ทำความเข้าใจกันพอสมควรแล้ว มาเรื่องของศีลอีก ศีลก็เป็นทานชนิดที่ละเอียดขึ้นไปยิ่งกว่าทานวัตถุอีกเด้ เป็นการสละการเบียดเบียนเด้นั่น ทานการเบียดเบียนเด้นั่น ถ้าในเฮาเริ่มเสียสละด้วยการให้วัตถุสิ่งของภายนอกแล้ว เฮาก็เริ่มการเสียสละในความยึดมั่นถือมั่น หรืออัตตาตัวตนต่างๆ ที่เข้าใจว่าเจ้าของยิ่งใหญ่กว่าสัตว์ต่างๆ มดดำมดแดงยุง งู หมูหมากาไก่ก็แล้วแต่นี่ <coughs> ถ้าเฮาเห็นคุณค่าระหว่างเจ้าของเองก็ปรารถนาสุขคือกัน สัตว์ต่างๆ ก็ปรารถนาสุขคือกัน แต่เฮาน้อมเข้ามาถึงตัวเอง ถึงพริกถึงขิง ถึงจิตวิญญาณของเจ้าของจริงๆ ในการ ที่นี่ศีลมันก็สิเริ่มขึ้นมี การรักษาผู้อื่นก็คือการรักษาเจ้าของเด้บัดนี้ เฮาบ่ไปเบียดเบียนสัตว์ เฮาบ่ไปเบียดเบียนบุคคลผู้อื่น เฮาก็บ่มีความกังวลเร่าร้อนในตัวเอง นั่น บ่ไปลักไผก็ซ่าง เฮาก็บ่มีความเดือดร้อนนะ บ่ไปประพฤติผิดในกาม บ่ไปขี้ตั๋วผู้ใดก็แล้วแต่ บ่กินเหล้าเมายาจั่งซี้ ก็เกิดกลายว่าเป็นการเสียสละในการข่มเหงผู้อื่น ลักของผู้อื่น เลยเกิดกลายเป็นว่าศีลนั่นก็กลับมารักษาเจ้าของเอง เพิ่นเลยเอิ้นว่าศีลนั่นแหละ แต่กี้ศีลมันบ่ทันได้มีในบัญญัติดอก <coughs> แต่ว่าอาศัยการให้ทานก่อน แล้วเพิ่นจั่งค่อยแสดงธรรมออกไป พุทธเจ้าค่อยซึมซาบสิ่งเหล่านี้เข้าไป จนกว่าสิถึงความสละ ความเสียสละ ภายนอกคือวัตถุสิ่งของ ภายในคือใจ เนี่ย จั่งสิเริ่มเข้าใจ ทาน ศีล ภาวนา บัดนี้ กว่าสิมาถึงภาวนา เห็นบ่ ทาน ศีล ภาวนา กว่าสิเฮ็ดให้จิตตั้งมั่น เข้าใจในธรรม แล้วก็เริ่มฝึกหัดปฏิบัติ แล้วก็ลงมือปฏิบัติ ลงมือปฏิบัติแล้ว กว่าสิผ่านอาการต่างๆ ของการปฏิบัติ พอแฮงอยู่ ผ่านอาการของขณิกสมาธิ อุปจารสมาธิ อัปปนาสมาธิ กว่าสิผ่านเข้าถึงความสงบได้ ทานก็เป็นปัจจัยให้เกิดความสงบ ศีลก็เป็นปัจจัยให้เกิดความสงบแน่นมั่นคงยิ่งขึ้น ภาวนายิ่งเห็นความสงบภายใน ภายในของเจ้าของได้เลย คือใจ คือความคิดนั่นเอง กว่าสิถึงขั้นนี้ กว่าสิเข้าใจคำว่าความสงบอันเกิดจากตา ความสงบอันเกิดจากหู จมูก ลิ้น กาย มันเกิดจากหยังเนี่ย เพิ่นจั่งเอาทานขึ้นก่อนทั้งเบิดเลย ทาน ศีล เนกขัมมะ กับภาวนาก็แม่น กว่าสิถึงคำว่าปัญญาอีกพุ้นน่ะ เฮาลัดสั้นเอา เฮาเว้าสั้นๆ เอาว่าทาน ศีล ภาวนา และปัญญา กว่าสิถึงคำว่าปัญญา แปลปัญญานี่แม่นหยัง ปัญญาคือการรู้เท่าทันสรรพสิ่งทุกอย่างนั่นแหละ ที่เฮาสมควร เฮาเห็น อันนี้เป็นทุกข์ อันนี้เป็นเหตุแห่งทุกข์ อันนี้เป็นหนทางแห่งการดับทุกข์ อันนี้เป็นทุกข์ที่ดับไปนะ กว่าสิถึงขั้นนี้ได้ <coughs> สงบจากการคิดก็ต้องอาศัยการภาวนา แต่ว่าสงบจากปัญญาก็ต้องอาศัยการกระทบกระทั่ง ทั้งตา ทั้งหู จมูก ลิ้น กาย บัดนี้อาจจะมีคำถามว่า คนตาบอดมันบ่มีตา มันเฮ็ดจั่งใดสิสงบ คนตาบอดก็ยังมีความรู้สึกนั่นนี่ได้ นั่นแหละเอิ้นว่าอนุสัยที่มันมีอยู่ในหั้นอยู่แล้ว บ่หาแต่มีตา มันก็มีความรู้สึกโมโหได้ รักได้ เกลียดได้ อาศัยเสียงมั่ง อาศัยสัมผัสมั่ง ความรู้สึก นั่นตัวใจมันขึ้นมา อาศัยความรู้สึก และกว่าเฮาสิเข้าใจคำว่าดับทุกข์นี่ โอ้ พอแฮงเด้ ถ้าเฮาบ่มาฝึกทานการเสียสละซะก่อน นั่นแหละ ต้องมาฝึกทาน ฝึกเอาให้ผู้อื่นโดยบ่ต้องหวังสิ่งใดได้บ่ ทีแรกหวังเนาะ ทีแรกการทานอิหยังก็แล้วแต่ หรือการช่วยเหลือบุคคลผู้อื่นสัตว์ก็ตาม บ่ต้องหวังหยังจักอย่างได้บ่ นะ กว่าสิถึงคำว่าทานโดยบ่ต้องไปหวังหยังได้บ่ ดับทุกข์ไปเลย ทานเพื่อเป็นปัจจัยพระนิพพานคือการดับทุกข์ไปเลย ศีลก็เป็นปัจจัยเพื่อพระนิพพาน ดับทุกข์ไปเลย ภาวนาก็คือกัน จนถึงขั้นกว่าสิถึงคำว่าปัญญานี่พอแฮง คำว่าปัญญานี่คือรอบรู้ในกองสังขาร ในรอบรู้แล้วก็ต้องรู้ทันอีกเด้ รอบรู้แล้ว ในทุกสิ่งทุกอย่างทั้งปวง เป็นของประกอบปรุงแต่งกันขึ้น แล้วสุดท้ายแล้วก็เสื่อม แล้วก็สลายดับไปแค่นั้นเอง ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นทั้งเบิด ดับทั้งเบิด บ่ว่าที่เฮาเห็นอยู่ คือเฮาเห็นคนตายน่ะ ผู้ใดก็เกิดแล้ว ผู้นั้นก็ตายแหละ ต้นไม้ภูเขานี่ก็ดับไป <coughs> เฮาเอา แม้กระทั่งโลกนี่ก็ยังสิดับ แต่ว่าไปตามกาลเวลาอันยืดยาว มันแม่นธรรมดา ความสงบอันเกิดจากตามันเป็นจั่งใดบัดนี้ เว้าถึงเรื่องปัญญาเด้บัดนี้ ความสงบอันเกิดจากตา เกิดจากตา คือเฮาเห็นแล้ว คือบ่ต้องนำเข้ามาคิด คิดเป็นจั่งใด คิดให้มันไปได้ดังใจเจ้าของนั่นแหละ เห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ แล้วก็คิดให้มันได้ดังใจเจ้าของน่ะ ก็เกิดอัตตาตัวตน คือยึดในทิฏฐิ คือความคิดเห็นของเจ้าของว่าต้องเป็นดังนั้น ถ้าเฮาบ่คิด ถ้าเฮาบ่คิด เพราะว่าเฮารู้ทันแล้ว เอิ้นว่าปัญญานั่น เฮารู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดดับทั้งเบิดนั่นแหละ บ่สมควรที่เข้าไปยึดมั่นถือมั่น บ่สมควรที่สิเข้าไปยืนยันและตัดสินอย่างนั้น คำว่าทิฏฐุปาทาน หรือทิฏฐิความคิดเห็นของเป็นใหญ่นี่ถูกละออก อัตตวาทุปาทานก็ละไปพร้อมกัน สีลัพพตุปาทานก็ละไปอีก กามุปาทานก็ละไปอีก เพราะว่าสิ่งใดที่เฮายึดมั่นในความยินดีชอบใจพอใจเฉพาะตน มันก็แค่ของเกิดดับ ถ้ามันรู้เท่าทันตัวนี้แล้ว มันก็บ่ปรุงแต่งไปเท่านั้นแหละ แต่ว่าเห็น ได้ยิน ได้กลิ่น ได้รส ได้สัมผัส หยังก็แล้วแต่ ทุกอย่างในธรรมารมณ์นี่ บ่มีธรรมารมณ์บัดนี้ มีแต่ธรรมล้วนๆ ธรรมล้วนๆ อนิจจังอนัตตาล้วนๆ สุญญตาล้วนๆ ไปได้บัดนี้ แต่ว่ารู้ทุกสรรพสิ่งที่มันเกิดดับ รู้ หั่งบ่ดึงเข้ามา เพื่อให้มันเป็นไปได้ดังใจเฮา คือเฮาปล่อย เอิ้นว่าปล่อย หูได้ยิน การได้ยินได้ฟังเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็ซ่าง ถ้าเฮาบ่นำเข้ามาคิด ให้มันเป็นไปได้ดังใจเจ้าของ มันก็ดับแล้ว นี่แหละเอิ้นว่าสงบด้วยปัญญา สงบด้วยปัญญา จากตาหูจมูกลิ้นกาย คนหูหนวกบ่ฮู้ยินเฮ็ดจั่งใด มันหังมีสัมผัสในความรู้สึกนั่นเอง คนตาบอดบ่เห็น มันก็สัมผัสได้คือเก่านั่นแหละ ภาษาธรรมมันเป็นภาษาใจ แต่ว่าที่เป็นภาษาพูดภาษาเขียนก็เอาความจริงออกมาเว้า เพื่อให้เกิดการอธิบายขยายความ ให้เกิดความเข้าใจซื่อดอก ถ้ามันลงแล้ว <coughs> ตาหูจมูกลิ้นกายใจที่เพิ่นเว้าในอายตนะทั้งหลาย <coughs> ล้วนแล้วแต่เป็นประตูทางเข้าของความคิดทั้งเบิด ส่วนมากคนคิดไปทางยึดมั่นถือมั่นในความอยากได้ดังใจ เลยเอิ้นว่าทิฏฐุปาทาน ให้เป็นไปดังที่ตัวเองคิด ถ้าบ่เป็นเด้ก็เป็นทุกข์แหละ ทุกข์กับความบ่เที่ยงแท้แน่นอน ทุกข์กับความดับ ทุกข์กับความเสื่อมสูญสลาย แล้วก็ยกตนขึ้นมาบัดนี้ อัตตวาทุปาทาน ยกตนขึ้นมาแล้ว ยกตนขึ้นมา แล้วเอาตนนี่แหละไปหาข่ม เอาศักดิ์ศรี เอาอิหยังต่างๆ ไปหาข่ม เพราะว่าอยากให้มันได้ดังใจ แล้วก็สีลัพพตุปาทาน เนี่ย เอาสิ่งที่เจ้าของเคยเฮ็ดเคยกระทำมาไปเป็นเครื่องยืนยันตัดสินเขานั่นนี่ แล้วก็กามุปาทานนั่น มันก็ลงใจตัวเดียวคือเก่าอยู่ นี่เป็นวิถีการทำงานที่อันรวดเร็วของตัวใจ ของตัวจิต ของตัววิญญาณ แม่นเบิดในนี่ เป็นความหมายเดียวกันเด้อ นี่ล่ะ ส่วนเฮาสิเข้าใจคำว่าทาน เพื่อศีล เพื่อภาวนา เพื่อปัญญา เพื่อดับทุกข์ได้ โอ้ พอแฮงอยู่เด้ พอแฮงอยู่ ถ้าบ่มีศรัทธาเชื่อมั่นอีหลีนี่ บ่แม่นของง่ายที่สิเข้าใจได้ เฮาต้องมีความศรัทธา มีความเชื่อมั่น เชื่อมั่นหยัง เชื่อมั่นแนวทางการดับทุกข์ของเจ้าของเองเด้ บ่แม่นไปให้เชื่อมั่นในบุคคลผู้นั้น แม้พระพุทธเจ้าก็บ่ต้องเชื่อจัก แต่ว่าให้ทำตามลองเบิ่ง นั่น พระองค์เองก็ยืนยันในกาลามสูตรไว้ อย่าเชื่อเพราะการได้ยินได้ฟังสืบต่อกันมา การกระทำต่อกันมาหมู่นี้ เพิ่นก็ยังบ่ให้เชื่อ แต่พวกเธอพึงเข้าไปเห็นนั่น พึงเข้าไปสัมผัส พึงเข้าไปรู้สึกด้วยพวกเธอของเธอเอง จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ซ่างเด้บัดนี้ นั่น เพิ่นปล่อยเห็นบ่ ก็ซ่างเด้หม่องหั้น หม่องหั้น ช่างมันแล้วเด้บัดนี้ ขนาดนั้นเด้ คำสอนพุทธเจ้าละเอียดละออสวยงาม มีความไพเราะในเบื้องต้น ท่ามกลางและสูงสุดอีกเนี่ย แต่ว่าเฮาต้องค่อยๆ ไปตามเบื้องต้นซะก่อน แล้วเฮาก็ถึงท่ามกลาง แล้วเฮาถึงสูงสุดของมันเอง และในโลกนี้เกิดดับเบิด คนไปยึดเอาสิ่งเหล่านี้ มันเลยเป็นทุกข์ ไปยึดเอาทิฏฐุปาทาน อยากให้เป็นไปดังที่ตัวเองคิด นั่นอัตตาตัวตน เห็นว่า อัตตวัตถุปาทานก็ตัวเองคิดคือเก่า สีลัพพตุปาทานก็ตัวเองคิดคือเก่า นั่น ถ้าต้นคิดแรกที่มันยึดไว้แล้ว อันอื่นๆก็นำกันเบิดนั่นแหละ คือเพิ่นว่ามรรคมีองค์แปด สัมมาทิฏฐินี่เป็นหัวหน้า ถ้าสัมมาทิฏฐิถืกตัวเดียวแล้ว มรรคทั้งเจ็ดก็เป็นแต่เพียงผู้เดินตามแค่นั้นเอง เนี่ย มันก็คือกันเลย อันนี้ก็คือกัน ถ้าดับก็คือดับตัณหา อย่าอยากได้ดังใจ บัดนี้เฮาสิคุยกันเรื่องการพิมพ์หนังสือคำสอนพุทธเจ้าที่เฮาสินำมาสัจฉยะ หรือมาสาธยาย มาทรงจำ มาเฮ็ดไว้เป็นตัวอย่าง เป็นการสืบทอดคำสอนของพุทธเจ้า คือการพิมพ์หนังสือนี่ รวมแล้วมันก็อยู่ใน 80,000 สำหรับผู้ที่ต้องการสิร่วมก็ร่วมเข้ามา สมมุติว่าถ้าเงินมันเหลือจากค่าการพิมพ์หนังสือแล้ว เฮาสินำเงินส่วนที่เหลือนั่นไปใช้ค่าดิน ซึ่งเฮาตกค้างกับธนาคารเอาไว้แล้ว มีอยู่ทั้งเบิดนั่น 400,000 ที่เหลืออยู่นั่น เงินที่เหลือจากการพิมพ์หนังสือสิเอาไปใช้ชำระค่าที่ดินสงฆ์หรือธรณีสงฆ์ บ่แม่นชำระหนี้สงฆ์ บ่แม่นเป็นหนี้สงฆ์อิหยังดอก หลายคนฟัง ที่จริงมันบ่ฟังดอก มันแค่อ่านเขาว่า เพื่อชำระค่าธรณีสงฆ์ก็บอก โอ้ย ไม่อยากไปดอกวัดนี่ เพิ่นว่า ไปแล้วเป็นหนี้สงฆ์ว่าซั่น ก็อย่ามาติ คนอย่างมึงบ่มาก็แล้วกันนา คนจังซี่ พวกอันก่อกวนนั่นนะ บอกซ้ำไปอีกเลย <laughs> บอกซ้ำไปอีก คนจังซี่บ่มาก็แล้วกันนะ เลือกว่าวัดใดก็มันก็บ่เข้าคือกัน มันบ่เข้าจักวัดอยู่แล้วประเภทนั้น แต่ว่าก็แล้วแต่ ก็ยังว่าแล้วแต่อยู่ จะมาก็จะมาติ <laughs> นั่นแหละจังซะ เฮาอยู่โดยลำพังของตัวเฮาเองได้ เฮาบ่ได้อาศัยวัตถุสิ่งของใด นี่มันเป็นของละเอียดเลย อันเว้ามานี่ บ่มีไปเครื่องเกาะเกี่ยวเหนี่ยวรั้งกับสิ่งใดทั้งสิ้น อยู่โดยลำพัง อยู่กับความว่าง จักว่ามาบ่มาก็บ่ได้เงิดได้ดอกนี่ แต่คนมาอยู่นี่ก็ยังถืกด่าอยู่ตลอด แม่นบ่ล่ะ เฮาเดินตามมรรคมีองค์แปดพู้น เฮาบ่ได้ไปเดินตามปากคน พู้น เพิ่นบอกทางไว้แล้วนี่ กูบ่เชื่อ กูเฮ็ดตาม กูเฮ็ดไปลองเบิ่งกะน่า หมายถึงว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นแสดงทางให้ทางดับทุกข์ไว้แล้ว ส่วนเจ้าสิย่างหรือบ่ย่างก็เป็นเรื่องของเจ้าแล้ว อันนั้น และเฮาก็ย่างลองเบิ่ง กูบ่เชื่อดอก แต่ว่ากูสิเฮ็ด จักก็ล่ะ มาทดลองเบิ่งกันนะ ถ้าว่าแบบนี้เฮ็ดแบบนี้แน่ จั่งซั้นแหละ คือขณิกสมาธิ อุปจารสมาธิ อัปปนาสมาธิ เอาทดลองเบิ่ง เพิ่นบอกแนะเนยยะให้แนวทางไปแล้ว เฮาก็เฮ็ดไป เอา มันก็เป็นคือเพิ่นว่าเนี่ย สิเชื่อบ่เชื่อก็ซ่างได้ เป็นคือเพิ่นว่าบ่เป็น แต่ว่าเฮามันลงแล้ว มันรู้ มันเห็นผลแล้ว ว่ามันดับไปแบบใด มันบ่มีความกังวลเร่าร้อนแบบใด แล้วจั่งว่าประกาศไปอีกทีหนึ่งว่า <coughs> เงินที่บริจาคเข้ามาในการร่วมจัดพิมพ์หนังสือธรรมะ บททำวัตร บททางปัญญา หลายๆ อย่างนั่นแหละ บทปริตรพวกนั้นแหละ ที่เหลือจากส่วนนี้แหละ เฮาสิเอามาชำระค่าที่ดินที่ติดค้างอยู่ในธนาคารนั่นแหละ ผู้ใดสิร่วมเข้ามาก็มา <coughs> ล้วนแล้วตั้งแต่ ถ้าสิเว้าว่าเป็นบุญใหญ่มันก็ใหญ่ทั้งเบิดแหละ แต่ว่าจะทำบุญนี่ขอให้ทำแบบดับทุกข์ บ่แม่นทำแบบเพิ่มทุกข์ ผู้ใดทำบริจาคมานั่นน่ะ บ่ต้องไปอธิษฐานขอหยังเด้อ เฮ็ดเอา ถ้าอยากได้หยังนั่น <laughs> คือว่า ขอผลทานที่ข้าพเจ้ากระทำนี่ ขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้รู้ธรรมเห็นธรรมและดับทุกข์ได้ในชาติปัจจุบันนี้เถิด ถ้าสิว่า ขอให้ข้าพเจ้าถึงซึ่งพระนิพพานในปัจจุบันชาตินี้เถิด ก็ได้นะ ได้ ขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้มีส่วนแห่งธรรมที่พระคุณเจ้าองค์นั้นองค์นี้ได้บรรลุแล้วเถิด ก็เอา เพราะว่ามันเป็นทางดับทุกข์เบิด เป็นความหมายโดยการดับทุกข์เบิดนั่นแหละ <coughs> นั่นแหละ เอา พอ
สาธุ